ค่ะทุกคนไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเกดหรือเปล่าเนาะวันนี้เกดจะมาเล่น Sausage Man ค่ะโดนน้องป้ายยามานะคะตอนแรกก็ว่าจะไม่ดาวน์โหลดแหละเพราะว่ามันค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันยังไม่มี ให้ดาวน์โหลดใน Google Play Store นะคะโดยแต่ว่าถ้าเป็นใครที่ใช้ iPhone ใช้ App Store นะคะสามารถดาวน์โหลดได้เลยแต่ว่าใครที่อยู่ฝั่ง Android อาจจะต้องดาวน์โหลดผ่านแท็บเนาะซึ่งมันก็ สำหรับเกดนะมันยุ่งยากมากแต่ว่าพอดีว่างนะคะตอนนี้ก็เลยสามารถแบบทำได้แล้วแล้วดูดิมันน่ารักมากเลย ตอนนี้นะคะคือเกดก็คือยัง เวล0อยู่เลยนะคะแบบยังไม่มีใดๆเดี๋ยวเราจะลองไป เล่น อันนี้มันเป็นเกมแนวแบบ BR นะคะ Battle Royale นะคะก็คือคล้ายๆ PUBG แหละแต่ว่ามันก็แค่เป็นแบบ แนวไส้กรอกนะคะทุกคนดู เดี๋ยวเราดาวน์โหลดก่อน เรายังไม่ได้ดาวน์โหลดเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่ามันมีความน่ารักมาก มันมีให้กดดาวน์โหลดทั้งหมดนะ ทำไมฉันไม่ทำ เราไปดูกิจกรรมดีกว่า ระหว่างที่รอนี้ รับจ้า ก็กิจกรรมก็เหมือนแบบ ใครเคยเล่น PUBG เคยเล่นเกมแนวนี้เนาะ PUBG Free Fire Call of Duty ก็น่าจะล่มนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน แรงใช่ปะ Bronze ใช่ Bronze 5 น่าจะต่ำสุด เกดคิดว่าน่าจะแรงนะ ไม่แรงก็น่าจะเลเวล <laughs> เดี๋ยวเรา ไปลองกันเลยจะบอกว่าตอนที่ อัดคลิปอยู่นะคะทุกคนเกดไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แล้วนะคะ ก็คือนอนแล้วนะคะ ตอนนี้ลองกันดีกว่าสักหนึ่งตาหนึ่งแมตช์ไป ไม่รู้ว่า เล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนนะ เอ้า ป้าไปแล้ว โอ้ย แมวก็เลียแขน น่าจะไม่ใช่คนไทยนะ น่าจะมีหลายแบบสัญชาตินะคะ อีฉันเป็น คนกระโดดด้วย ยากจัง ครั้งแรกเลยทุกคน ไม่รู้จะไปลงที่ไหนดี
Number 3, leave the team. Number 4, leave the team.
อ่ะ กูกระโดดยังไงของกูก่อน มันน่ารักมากเลยอ่ะ บ้าไปแล้ว ขอโทษนะทีม ฉันคงจะทำให้เธอชนะกันไม่ได้หรอก
Farías un feo, de mierda.
I'm sorry นะ
De putas enfermo. Las putas juegan más feo que una gonorrea, ¿no? No, es que van acá, ¿no? Ah, es que estoy acostumbrado, pues que van arriba.
เขาน่าจะด่าเราแล้วล่ะนะ
No tiene mucha sensibilidad, esta cosa.
I'm sorry.
Tiene defensa. Ya ves, y es que corre. Ah, este juego de mierda todo gay, ¿no? A ver, ¿y cuántos vivos? Ah, son 100 vivos. Mira el internet como me coge, ¿eh? Lo tengo.
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะในคลิปที่แบบบางทีมันก็มีเสียงบ้างไม่มีเสียงบ้างบางทีพี่ก็ลืมพากย์เนาะแล้วก็เสียงลมหายใจก็คือพี่หายใจไม่ออกเนาะพี่เป็นภูมิแพ้ค่ะ
Se pegó. Ah, no, ¿qué hice? Y ahí el paso para acá ya. Ah, y acá está el para todo. Corre, mal frío. A ver, recargue. Ah, ya entendí. A ver si corre mal frío salchicha. Ay, ¿y esa babosa para qué es?
เฮ้ยมันน่ารักมากเลย
Bueno. La mierda, no se ha matado el nada. Ah, sí. Lo cogí. Longo, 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 longo. ¿Qué pasó? Ah, se quedó corriendo. Ah, ya entendí cómo corre.
มันน่ารักมากเลยทุกคน
Ay, mira, esta gonorrea, ve. Me quiere matar ese piro, ve. Se mapita.
เราปิดเสียงอยู่นะคะ
Güey, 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 güey. Ay, va a bloquear, va a bloquear.
ก็พี่ก็รำคาญเสียงต่างชาติมากเลยนะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องทนไปอ่ะ เพราะว่าถ้าปิดเสียงไปเลยพี่ก็จะไม่ได้ยินเสียงคนเดินเนาะ ก็มาดูกันต่อค่ะพี่ก็เล่นเหมือนเล่นคนเดียวค่ะตอนนี้ก็คือไร้สาระดูแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นการ survey คลิปไปเลยเอ้ย survey เกมไปเลยนะคะนี่ก็วิ่งวุ่นไปเลยนะคะวิ่งไปหาเพื่อนแต่เพื่อนก็ไม่เห็นสนใจฉันเลยหรือเขาเล่นไม่เป็นเขาก็เลยแบบไอ้นี่นะคะนี่ก็เจอโจทย์นะคะไปยิงค่ะ ไม่กลัวค่ะเพราะว่าตอนเล่น Call of Duty คือฉันก็คือ ยิงเหมือนกันแต่ก็โดนยิงตายค่ะแต่อันนี้ก็คือฉันยิงชนะทุกคนเลยว่ะงงมากค่ะ ชอบตรงนี้แหละชอบตรงที่เฮ้ย ฉันเล่นเกมอื่นกากมากเลยนะฉันเล่นเกมนี้ทำไมฉันดูเทพวะ <laughs> เราก็เดินทางกันต่อนะคะไปสมทบกับเพื่อนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหนของฉันที่เล่นบ้างนะคะตรงนี้ก็คือจะบอกว่ามีปืนให้ฟาร์มเยอะมากแต่เราก็ฟาร์มไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้ก็คือมีคนรอบยิงพี่นะคะพี่เห็นแล้วแหละว่ามันกระโดดขึ้นขึ้นลงลงอ่ะแต่หามันไม่เจอนะเราก็คงจะต้องลี้ภัยออกไปก่อนเราไม่อยากตายนะคะแล้วก็ขอลี้ภัยไป พอเราลี้ภัยไปจากที่นี่นะเราก็จะไปเจอโจทย์ด้านหน้าค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราวิ่งไปตาม ตอนนี้เราอยู่ในวงเนี่ยเราก็เลยไม่กลัว ก็วิ่งไปค่ะ วิ่ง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  มีเขาเรียกอะไรนะ เหมือนนินจา ใน Call of Duty มันมี skill นี้นะคะ เป็นนินจา นี่ อันนี้ฉันก็ได้มาจากศพใครก็ไม่รู้จำไม่ได้ เจอคนยิงมันค่ะ อย่าไปกลัวดู ขนาดฉันไม่ได้เติมกระสุนนะ ฉันยังไม่โดนยิงตายคิดดูดิ เกมนี้คือฉันเทพมากเลยนะ แต่จริงๆฉันเล่นเกมอื่นฉันกากมากเลยนะเธอ จริงๆถ้าเป็นอย่างนี้ในเกมอื่นนะ ฉันตายคนแรกนะจ๊ะ เฮ้อ เดี๋ยวเทพไปเลย โอ้ไส้กรอกคือฉันรักนาย นายเป็นเกมที่ทำให้ฉันดูเทพ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปสมทบกับ หมายเลข3นะคะ ว่า เขาจะพาไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราไป speed คลิปกัน ปึ้ง สรุปพี่ speed คลิปไหมเนี่ย น่าจะ speed แหละ งงตัวเองเหมือนกัน ไป เจอเห็ดนะคะ นี่ก็เก็บมา สนใจเห็ดอะ อยากรู้ว่าเก็บได้หรือเปล่านะ ก็ เรียกว่าเล่นไปก็คือสำรวจเกมไปนะคะ เกมมันก็น่ารักจริงๆแหละทุกคนนี่ จะบอกว่า ไม่น่าเชื่อนะ ตอนนี้คือพี่ยิงไป4คนแล้วอะ สุดยอดมากจริงๆ ดื่มยาด้วย เจอคนอีกแล้วทุกคน มาดูว่าจะได้ไหม ยิงไม่โดนเลยนะ คือเราเล่นอย่างเงี้ยไม่ถนัดเลย เพราะว่าเรากะไม่ถูก ถ้าเราเห็นเป็นมืออะ เราจะกะถูกเนาะ เพราะมันอยู่ในระดับสายตา เอ้ย เราเห็นอีกคนนึง เราจัดการคนนี้ จัดการคนที่สองเลย ยิงมัน สู้มัน เราต้องปกป้องเพื่อน เฮ้ย ดูสิ เราดูแบบไม่เป็นภาระแล้วอะ เราดูแบบ เฮ้ย ฉันคือ professional <laughs> บ้าจริงๆเลย คือไม่เคยเล่นเกม เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเทพขนาดนี้มาก่อนเลยอะ คือ Sausage Man นายทำให้ฉันดูดีอะ แต่ Call of Duty นายทำให้ฉันดูแย่ ตอนนี้เราอยู่ในวงค่ะ เฮ้ย มีคนรอบยิง จัดการมัน ดูสิ ยิงระยะใกล้ขนาดเนี้ย แต่ด้วยเขายิงแบบเป็นแบบซิงเกิลใช่ไหม ที่ยิงได้ทีละนัดอะ แต่ของเรายิงได้แบบรัวเลยนะคะ เราก็เลยชนะเพราะว่าปืนแหละ เอาจริงๆ เอามาอีกคนละเนี่ย คือถ้าเราเห็นเป็นสีขาวๆนะ มันหมายถึงว่ามีคนอยู่ใกล้เรา ถ้าเห็นเป็นสีเหลืองนะคะ ที่มันเป็นขีดๆเมื่อกี้ คือหมายถึงว่าคนอยู่ประชิดเราแล้วนะคะ
คนพี่จะบอกว่า
ไป
สุดยอดมากเลยอ่ะ
เราวิ่งตามเบอร์3ไป
คือพี่ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะ เกมเนี้ย แล้วปกตินะพี่ไม่ถนัด เล่นโหมดที่แบบเห็นตัวคนเนี้ย พี่จะต้องเห็นมีแค่มืออย่างเดียวนะ งงมากทุกคน คือแบบ อีบ้า เกมมันน่ารักแล้วยังจะแบบ ฉันยังเล่นได้อีกอะคิดดูดิ
ก็จะมีเสียงพี่ในคลิปนะ แล้วก็เสียงตอนนี้ที่ทุกคนได้ยินคือเสียงพากย์นะคะ เวลาที่พี่ speed คลิปเนี้ยพี่ก็จะพากย์ทับ นี่พี่เจอคนอีกแล้ว
เดี๋ยวเรามาจัดการค่ะ ส่วนใหญ่พี่เล่นเกมแนวนี้นะคะ แนวแบบ BR เงี้ย พี่ก็คือจะเจอคนตลอดเลย ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แต่ว่า ในเกมอื่นๆเนี่ยเจอคนก็คือโดนยิงตายก่อนเพื่อนเขาเลย แต่ว่า Sausage Man คือพี่เจอคนแต่พี่ก็คือยิงชนะเขานะ อันนี้ด้วยเพราะว่าปืนด้วยแหละ เราเวลาเล่นเกมอย่างเงี้ยเราต้องเล่นปืนที่มันแบบแรงยิงรัวนะคะ ถ้าเราเล่นปืนที่เป็นกระสุนยิงทีละนัดแบบคู่ต่อสู้เนี่ยก็คือเรามีโอกาสแพ้เวลาที่เขาแบบยิงรัวๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ในวงนะคะ วงเริ่มแคบลงแล้ว มาลุ้นกันนะคะว่าพี่จะชนะหรือเปล่า นี่มีคนรอบยิงฉัน แต่ฉันก็ลืมเปลี่ยนแม็กนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ติดเป็นนิสัยมากลืมเปลี่ยนแม็กเนี่ย ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนยังไงนะ ก็คือเล่นยังงงๆอยู่ อ่ะ ก็ยิงเนี่ย พอเวลา เห็นไหม ฉันยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ คือเล่นโหมดเนี้ยไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่พี่คิดว่ามันคงจะไม่มีโหมดที่มองเห็นแต่มือหรอกนะ คือ2คนนี้นะคะเบอร์เพื่อนเบอร์3ฉันก็คือจัดการเรียบเลย ก็เดี๋ยวเราไปต่อกัน ตอนนี้เหลือ5คนนะคะ ก็ ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นตี้เดียวหรือคนละตี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน พี่ก็เป็นตัวล่อค่ะ วิ่งออกมา ล่อตีน นี่มาแล้วเจอแล้ว มาเพื่อนจัดการ1คน พี่จัดการคนหลังหนึ่ง เก่งมาก เหลืออีก1คนนะคะ รวมฉัน2คนเป็น3เนาะ ไปแสดงว่ามันคนละตี้ และฉันก็จะเป็นฝ่ายล่อตีนค่ะ แล้วเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันจะมายิงฉัน ดื่มน้ำซะหน่อย นี่ไงมาแล้ว แล้วก็เพื่อนจัดการค่ะ ฉันยิงไม่โดน <laughs> อี ชนะว่า ชนะว่าได้ที่1อีตัวนั้นเราได้ MVP ว้าว สุดยอดเลยทุกคน เฮ้ยมันน่ารักมากดูดิ โอ้คะแนนขึ้นมาเยอะมากเลย น่ารักมาก ว้าว โอ้ ได้ที่1คืออัพเยอะมากอะ
มาดู เปิดกล่องสุ่ม ว้าว ชุดจิจาใส่เลย น่ารักจัง ดู โอเคทุกคนเดี๋ยว วันนี้พี่ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่นอีกก็เดี๋ยวจะมาอัพคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือขึ้นมาที่บอนซ์3หรือบอนซ์4 3แล้วนะคะ ตาลายแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ